ถามแม่ค้าไอ้คนปรุงอะค่ะ
อันนี้เราก็มาช่วยเตรียมกลวยด้านหลัง
ช่วยค่ะมาช่วยเป็นหางเครื่องค่ะ
ทางเครื่อง
<laughs> เป็นตัวประกอบค่ะ <laughs>
อ๋อ ไงคะเราอันนี้มาทำตั้งแต่กี่โมงคะนี่
ก็พอดีขายข้าวหมดก็มาขายทำอันนี้ต่อค่ะมาช่วยงานนี้ต่อ
อ๋อคือเรา ขายของเราเสร็จแล้วมาช่วยตรงนี้ต่อเลย
ใช่ ตอนเช้าก็มาช่วยขูดก่อนแล้วพอได้เวลาขายข้าวก็ไปขายข้าวเสร็จก็มาทำนี้ต่อ
โอ้
ค่ะเอาบุญให้เต็มที่หน่อย
โหเอาบุญให้เต็มที่รับสงกรานต์นะคะ คุยกับคุณยายหน่อยนะคะคุณยายคะวันนี้ขูดไปกี่ลูกแล้วคะ
โอ้หลายลูกแล้วค่ะ
คุณยายนับไม่ถ้วนเลยใช่ไหมคะ <laughs> ยายเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ เหนื่อยอยู่ค่ะ แต่อยากทำ
โอ
ให้ช่วยกันมันไม่ทัน
้
ป๊อปคอร์นหมดก็รีบมาช่วยทางนี้เลย
โอ้โห แสดงว่าจริงๆคุณยายอยู่นะขายป๊อปคอร์นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ป๊อปคอร์นหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
โอ้ แต่ละคนเอาบุญกันเต็มที่จริงๆค่ะคุณยายขายป๊อปคอร์นหมดแล้วมาช่วยร้านส้มตำต่อนะคะและถ้าคุณอาก็ช่วยขายอยู่ร้านอื่นพอตัวเองหมดแล้วก็มาช่วยประจำร้านส้มตำต่อเราจะเห็นว่ามีหลากหลายแผนกคนละไม้คนละมือค่ะทั้งคุณยายขูดมะละกอคนนึงก็ช่วยหั่นมะเขือเทศอีกคนนึงก็ช่วยขูดแครอทเป็นอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยนะคะกว่าที่จะออกมาเป็นส้มตำที่หน้าตาน่ารับประทานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับประทานกันแบบนี้ก็ไปผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จที่เราไปพูดคุยกันมา ค่ะนี่แถวส้มตำข้าวเหนียวส้มตำราชธานีอโศกก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะคะแถวก็ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคะที่เราได้เห็นตอนนี้หางแถวปัดยาวไปทางด้านนู้นแล้วนะคะต่อจากทางด้านนั้นทางนี้นะคะป๊อปคอร์นวันนี้หมดแล้ว <laughs> ค่ะวันนี้หมดเรียบร้อยตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเพราะว่าป๊อปคอร์นนี่ขายดีมากๆอย่างที่ลุงเล็กบอกเมื่อวานนี้มี6รสด้วยกันวันนี้บอกว่าจะมี8รสแต่ว่าหมดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มาตัวพี่อุ๋มตอนนี้มาประจำอยู่ร้านเก๊กฮวยแล้วค่ะนี่ก็เป็นร้านให้บริการน้ำเย็นๆชื่นใจนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะเราก็มาดูกันค่ะสวัสดีค่ะเจริญธรรมค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ
หมดไปกี่หม้อแล้วคะวันนี้
หม้อที่8แล้วค่ะ
หม้อที่8นะคะ
หม้อเบอร์50นะคะหม้อเบอร์50
หม้อไซส์นี้นะคะหมดไปแล้ว หม้อที่8แล้วนะคะ
อันนี้กำลังต้มหล่อห้างกล้วย โอ้ขอโทษค่ะ
สูตรพิเศษค่ะของการต้มหล่อฮั่งกวยที่จะได้รสชาติดีคืออะไรคะ
เอา หล่อห้างกล้วยใบเตยแล้วก็มีแก๊กฮวยด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่เทคนิคคืออย่าใส่หวาน อันนี้มันช่วยแก้ร้อน
ค่ะ
ลดความร้อนมันลดเย็น
แปลว่า รสชาติจะหวานอ่อนๆค่ะ
หวานชุ่มคอเท่านั้นหวานนิดหน่อยค่ะไม่หวานมาก
ค่ะ อ๋อคือไม่ใช่เป็นหล่อฮั่งกล้วยล้วนๆนะคะแต่ว่าเราต้องใส่ใบเตยแล้วก็ใส่เก๊กฮวยลงไปด้วย
ใช่ค่ะแก๊กฮวยใบเตย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หล่อห้างกล้วย
นี่ค่ะ สมุนไพร
ค่ะ เป็นสมุนไพรที่ช่วยดับร้อนจากความร้อนในร่างกายของเราในตอนนี้นะคะ
อันนี้คือกำลังต้มอยู่ อันนี้คือเสร็จแล้ว <laughs> ได้ทานแล้ว
เสร็จแล้วกินเรียบร้อยแล้ว
ได้กินเรียบร้อยแล้ว <laughs> เย็นชื่นใจจริงๆค่ะพี่อุ๋มคะเพราะว่าสมุนไพรเรียกว่าจะไม่ว่าจะของไทยของจีนต่างๆเนี่ยตอนรับประทานเข้าไปอาจจะรู้สึกไม่หวานเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่พอเข้าคองไปเนี่ยเย็นมากแล้วก็หวานข้างในจริงๆได้ประโยชน์
ค่ะ นี่ นอกจากจะมาต้มหล่อฮั่งก๊วยแล้วนะคะ ได้ประโยชน์อะไรคะ จากการที่มาเป็นแม่ให้ค่ะ
ก็รู้สึกเบิกบานแล้วก็มีความสุขมากเลยมันปิติยินดีนะเห็นคนมารับบริการแม้เราจะเหนื่อยแต่มันสารสุขมันคงหลั่ง
ค่ะ ค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
มันก็รู้สึกมีความสุขมาก <chuckles>
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะร้อนนะคะ แต่ว่าความสุขมันก็ออกมาจากข้างในนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไป
ค่ะพี่อุ๋มคะนี้เรามาถึงสุดเขตตลาดอาหารแล้ว
ค่ะ
<laughs> ค่ะเราก็มาถึงร้านสุดท้ายนี่ก็คือร้านน้ำที่ให้บริการพ่อแม่พี่น้องก็คือร้านผลไม้รวมวันนี้ยังคงมีอีกเช่นเดิมนะคะ
ค่ะ
หลายคนบอกว่าน้ำผลไม้รวมทานแล้วเหมือนน้ำพันช์เลยนะคะ เป็นรวมผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ แล้วตอนนี้เราสองคนเนี่ยพามาถึงสุดเขตตลาดอาหารแล้ว <laughs> ตอนนี้คงต้องขอยกเวทีกลับไปให้กับทางเวทีบาทเดียวนะคะ ตอนนี้ยังคงสนุกสนานรื่นเริงพ่อแม่พี่น้องไปร่วมกันเต้นอยู่อย่างคึกคักเลยค่ะ
ค่ะ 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 ตอนนี้ก็สิ้นสุดงานมหกรรมอาหารตรงที่โซนน้ำนี้แล้วนะคะ เราสองคนก็ลากันไปก่อนละกัน เดี๋ยวจะมาพบกันใหม่ตอนบ่าย 3 ค่ะ
3 โมงค่ะ
ค่ะ